ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ช่องหนุ่มสวนยางก็มี ปืนตัวใหม่นะครับ มารีวิวให้ เพื่อนๆที่ติดตามช่องหนุ่มสวนยางได้รับชมนะครับ ก็เห็นกล่องก็น่าจะพอเดาออกนะครับ ปืนยอดนิยม ที่มีใช้กัน ทั่วโลกนะครับ คือปืน Glock นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเป็นโมเดลไหนนะครับ อ่า เผยโฉมออกมาแล้วนะครับ เป็น Glock โมเดลไหนเดี๋ยวไปติดตามรับชมด้วยกันนะครับ นี่ครับ เป็น Glock สิบเก้านะครับ Gen โฟร์ นะครับ ผลิตจากประเทศออสเตรียนะครับเดี๋ยวหนุ่มสวนยางขออนุญาตเคลียร์ปืนให้ดูก่อนจริงๆอ่ะเคลียร์แล้วนะครับปืนเคลียร์แล้วแต่ว่า ขออนุญาตเคลียร์ให้กับทางเพื่อนสมาชิกได้ดูนะครับ ว่าไม่มีกระสุนนะครับ แย่เข้าไปนะครับ กดแมกกาซีนออกนะครับ ทำปืนที่ทางปลอดภัยแล้วก็ลั่นไกนะครับอ่า เป็นปืนที่ขนาดเหมาะมือนะครับ ฝรั่งก็จะจัดเป็นปืนในส่วนของไซส์ compact ลำกล้องยาวสี่นิ้วนะครับ ปืนนี้เป็น ปืนเก้ามมนะครับแมกกาซีนสองแถว ในกล่องให้แมกกาซีนมา สองอันนะครับ พร้อมกับตัวช่วยโหลดนะครับ แล้วก็มี backstrap นะครับเปลี่ยน เพื่อเพิ่มความหนาของด้ามนะครับ ตามขนาดมือนะครับมือใครเล็กใครใหญ่นะครับซึ่ง ตอนนี้ที่ติดปืนอยู่เนี่ยจะเป็นส่วนที่เล็กที่สุดนะครับก็คือไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับใครอยากใหญ่แบบมีรองง่ามมือก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับตามความชอบ แต่หนุ่มสวนยางว่า ขนาดจากโรงงานตรงนี้ไม่ต้องใส่เนี่ยพอดีมือแล้วนะครับนี่ ปืนในแมกกาซีนมาสองตัวนะครับแม็กจูได้สิบห้านัดนะครับ เป็นปืนลูกดกนะครับ กึ่งอัตโนมัติระบบเข็มพุ่งนะครับ เป็นปืนที่ หลายคนบอกว่ามันเป็นปืนที่ไม่มี safe แต่จริงๆอ่ะระบบลั่นไกของ Glock เนี่ย เขา เขามีความปลอดภัย ในระดับที่ดีนะครับซึ่งปืนตัวนี้นะครับ ประจำการอยู่ในกองทัพ ทั้งทหารทั้งตำรวจเนี่ย หลายหน่วยงานนะครับทั่วโลกเป็นปืนที่ยอมรับเรื่อง ความปลอดภัยนะครับความทนทานนะครับ ความง่ายในการใช้ความแม่นยำนะครับ ตัวนี้เป็นเป็น Gen โฟร์ ซึ่งปัจจุบันเนี้ยนะครับ มันไปถึง Gen Gen ไฟว์ แล้ว Gen ห้า นะครับถึง Gen สี่ ผลิตจากประเทศออสเตรียนะครับ หลักๆจะมีอยู่สอง สองประเทศนะครับ จะมีผลิตจาก ยู เอส เอ กับออสเตรเลีย แต่ตัวนี้เป็นออสเตรีย ถ้าเป็น ยู เอส เอ เนี่ย ตรงนี้มันจะระบุว่า ยู เอส เอ นะครับ เก้าคูณสิบเก้า นี่ก็เป็นขนาดกระสุน ปืนที่ให้มาศูนย์ที่ให้มาเป็นศูนย์แบบ ล่องตัว U จุดขาวนะครับ เป็นศูนย์พลาสติก ไม่ใช่ศูนย์ night sight นะครับ ถือว่าเหมาะมือนะครับ หนุ่มสวนยางขออนุญาตนะครับ ลั่นไกให้ดูนะครับ ตัวเนี้ยที่ว่าปืนปืน Glock ไม่มี safe จริงอะมี safe นะครับ safe หลักๆของเขาในตัวปืนเนี่ยจะมีสมอล็อกเข็มอยู่ข้างในนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่ได้เหนี่ยวไกเนี่ยแล้วปืนตกปืนหล่นเนี่ย แล้วก็เกิดอุบัติเหตุว่าเข็มแทงชนวนเนี่ยมันหลุดเองนะครับ เวลามันพุ่งเนี่ยมันก็จะไม่ไม่ไปโดนใส่แก๊ปท้ายกระสุนเนื่องจากมีสมอล็อกเข็มมันขวางอยู่ ส่วนไกตัวนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราไม่ตั้งใจเหนี่ยวนะครับ กดด้านข้างเนี่ยมันจะไม่ ไม่เข้านะครับ จะเหนี่ยวไกไม่ได้ เพราะว่ามันจะมีลิ้นนะครับ ลิ้นที่เป็นกระเดื่องตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เป็นตัวห้ามไว้อยู่ เราจะต้องเอานิ้วเข้าไปกดตัวนี้ก่อนนะครับ กดตัวนี้ก่อน กดตรงกระเดื่องลิ้นตัวนี้ครับ เข้าไปก่อน ยุบเข้าไปแล้วไกถึงจะขยับได้นะครับ ขยับปุ๊บเนี่ย ไกก็จะมีน้ำหนัก นะครับ มันจะมีระยะฟรีแล้วก็มีระยะตึงนะครับ ตึงแล้วก็กด ระดับหนึ่ง อ่า ปืนถึงจะลั่นนะครับ ก็เป็นความปลอดภัยอย่างหนึ่งนะครับ ของปืน Glock ก็ถือว่าสวยนะครับ น่าใช้ เนื่องจากว่าหนุ่มสวนยางได้ปืนกระบอกเนี้ยนะครับ เป็นปืนสวัสดิการนะครับ ราคาน่าจับหามากนะครับ ราคาไม่ถึง สี่หมื่น ซึ่งในอดีตนะครับ ช่วงที่ปืนขาดแคลนเนี่ย ปืน Glock เนี่ยราคาวิ่งไป เกือบแสนนะครับ แปดเก้าหมื่นนะครับ พอมาเป็นสวัสดิการนี่ก็ราคาน่าจับต้องนะครับ น่ามีไว้ครอบครอง เพื่อป้องกันชีวิตและทรัพย์สินนะครับ ลั่นไกให้ดูอีกทีนะครับ ไกถือว่า หนักนะครับ แต่ก็หลุดคม ก็ถือว่าโอเคครับผม ก็ขออนุญาตจบ คลิป ไว้เพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ